มาทุกคนจะให้แม่เรามัดนะ มาเริ่มเลย แม่มัดแล้ว เพราะเรามัดไม่เป็นแม่มีเครื่องรางของแม่อยู่แล้วนี่
มาด้วย
แม่เราจะเปลี่ยนสีไหมอะ
ไทย
อันนี้มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วลูกเพราะมันเป็นสีของหินอยู่แล้วเข้าใจเปล่า
แล้วเนี่ยเปลี่ยนไหมเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยน
อันนี้เปลี่ยน ใช่ แต่อันนี้จะไม่เปลี่ยน
เปิดแล้ว
ใส่โรงเรียนได้ไหม
ฮะ
ใส่ไปโรงเรียนได้ไหม
มันก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนหนูอะว่าเขาจะให้ใส่ไปไหมอะคะลูก ถ้าเขาให้ใส่ไปได้หนูก็ใส่ไปได้
อยากกิน
แต่ถ้าใส่ราคาก็ต้องระวังเพราะหินมันหล่นแล้วจะแตกทันที
ใช่ปัดได้
โอเคปะ
ให้แน่นๆ
กันไก่เรียบร้อย
นี่เอามา
เดี๋ยวสิ
นี่กันไก่อยู่ข้างๆนั่นเลยแม่
เอามาตัดให้ก่อน
ตัดเลย
ตัดมาให้ตัวเองทำ
ปลาเส้นใหญ่อะ
โอ้ทุกคน
โอเคค่ะ
ใส่ดูสิ นี่สวยมาก สวยมาก
ไม่มีน้ำมะปรางอัลฟาเลย
ทุกคน
ไม่มีน้ำมะปรางอัลฟาครับ
สวยมากเลยทุกคน
ลองใส่ดู
ลองใส่ดูนี่ อาจจะรัดๆหน่อยแล้วก็สวยนะ ใช้ได้
ใช้ดีอะ
จบก่อนรีวิว